สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนวิชาดนตรีของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสีสันของเสียงครับว่าเป็นอย่างไร มีกี่แบบมีกี่ประเภท ตามครูมาเลยครับ เรามาอยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะครับ สาระดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ สีสันของเสียงครับ ตัวชี้วัด 1. จำแนกแหล่งกำเนิดเสียงที่ได้ยิน 2. จำแนกคุณสมบัติของเสียงสูงต่ำดังเบา ยาวสั้นของดนตรี จุดประกายความคิดครับ นักเรียนครับ นักเรียนคิดว่านักเรียนมีเสียงคล้ายกับเสียงร้องของสัตว์ชนิดใดครับ อันนี้ให้เป็นคำถามที่ไปถามตัวเองนะครับ บางคนก็อาจจะว่าคุณครูครับ เสียงหนูเหมือนกับนกเลยครับครูครับ เสียงผมเหมือนแมวครับ เหมือนอะไรก็ได้นะครับ อันนี้นักเรียนลองไปคิดดูนะครับ คุณครูให้ข้อสังเกตเป็นการบ้านแล้วกันนะครับ มาดูสีสันของเสียงมนุษย์ครับ เสียงมนุษย์แบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ก็คือเสียงพูดและเสียงขับร้องนั่นเอง เสียงพูดเกิดจากการสั่นสะเทือนของเส้นเสียง โดยเปล่งเสียงออกมาผ่านลำคอ โดยมีลิ้น ฟัน ริมฝีปาก และช่องปาก เป็นตัวกำหนดการออกเสียง สระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์ เสียงพูดของแต่ละคนก็จะต่างกันขึ้นอยู่กับเพศและก็วัยครับ นักเรียนที่เป็นเด็กก็อาจจะเสียงสูงเจ้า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 หน่อยนะครับ คนที่ตัวโตก็อาจจะเป็นเสียงทุ้มหน่อย นักเรียนพูดคำว่าสวัสดีครับให้ครูฟังสิครับ 1 2 3 เห็นไหมครับ นี่คือเสียงพูดธรรมดา เหมือนกับที่คุณครูกำลังสอนเธออยู่นี้ก็คือ ครูก็ใช้เสียงพูดธรรมดานี่เองครับ เสียงที่2ครับคือการขับร้อง ขับร้องจะต่างจากเสียงพูดก็คือ เกิดจากการเปล่งเสียงให้ตรงกับทำนอง จังหวะของเพลงที่กำหนดไว้ครับ เพื่อให้เพลงที่ขับร้องออกมามีความไพเราะยิ่งขึ้นครูจะร้องเพลงช้างให้ฟังแล้วกัน ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว นี่คือเสียงร้องมีจังหวะ ถ้าเราไม่ร้องเราพูดเอาก็เป็นช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เห็นความแตกต่างกันแล้วใช่ไหมครับ เสียงขับร้องแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังนี้ครับ 1. เสียงสูงของผู้หญิงเรียกว่าโซปราโน 2. เสียงต่ำของผู้หญิง เรียกว่าอัลโต้ 3. เสียงสูงของผู้ชายเรียกว่าเทเนอร์ 4. เสียงต่ำของผู้ชายเรียกว่าเบสนั่นเองครับจำไว้ให้ดีนะครับสี่เสียงมีออกในข้อสอบนะครับสีสันของเครื่องดนตรีคราวนี้เรามาดูเสียงของเครื่องดนตรีบ้างนะครับเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วว่าสีสันของเสียงมนุษย์เรามีอยู่2แบบนะครับก็คือเสียงพูดกับเสียงร้อง ต่อไปเรามาดูสีสันของเสียงเครื่องดนตรีบ้างว่ามันเกิดเสียงโดยวิธีไหนบ้างอันนี้เป็นดนตรีไทยก่อนเลยนะครับการกำเนิดเสียงเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตี เครื่องตีเกิดจากการตีเกราะเคาะไม้ปรบมือของมนุษย์เสียงดังในลักษณะต่างๆจึงมีการพัฒนาเป็นเครื่องดนตรีประเภทตีขึ้นเครื่องดนตรีประเภทตี มีเสียงดังกังวานและเสียงหนักแน่นเครื่องดนตรีไทยเช่นฉิ่งกรับกลองยาวตะโพน ฉิ่งฉับกรับโหม่งนี่แหละครับอะไรที่ตีแล้วมีเสียงนะครับและเป็นเสียงดนตรีด้วยนะครับก็เรียกว่าเครื่องตีครับไม่ใช่ครูผมเอากีตาร์มาตีก็มีเสียงนะครับปังปังอันนั้นไม่ใช่นะครับต่อไปครับมาดูเครื่องดนตรีสากลครับก็เป็นประเภทกลองชุดเป็นพวกประเภทที่ใช้มือตีพวกฉาบพวกฉิ่งเหมือนกันนี่แหละครับนี่คือ1เครื่องตีนะครับสีสันของเสียงดนตรีครับการกำเนิดเสียงของประเภทเครื่องเป่าที่ผ่านมาเป็นเครื่องตีนะครับตอนนี้เป็นเครื่องเป่าเครื่องเป่าเกิดจากการเป่าปากหรือการผิวปากนี่ครับการเป่าใบไม้การเป่าหลอดน้ำเกิดเป็นเสียงในระดับต่างๆนักเรียนเคยผิวปากไหมครับ การเป่าหลอดน้ำครูเชื่อว่านักเรียนคงเคยเป่าหลอดน้ำเล่นแน่นอน นะครับ มิฉะนั้น เกิดจากตรงนี้ครับก็เลยเป็นเครื่องดนตรีขึ้นมานะครับปีพวกขลุ่ยนี่แหละครับเครื่องดนตรีสากลก็จะเป็นทรัมเป็ตเป็นฟลุตเป็นต้นนะครับจริงๆมีอีกหลากหลายมากมายที่ใช้ลมเป่าแล้วเกิดเสียงนะครับสีสันของเครื่องดนตรีครับ การกำเนิดเสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีดครับอะไรที่เกิดเสียงโดยการดีดบ้าง ดนตรีไทยครับเช่นกระจับปีจะเข้พิณเป็นต้นนะครับที่ใช้การดีดนะครับ พวกเครื่องดนตรีสากลก็จะเป็นพวกฮาร์ป กีตาร์เบนโจเป็นต้นครับจริงๆมีอีกมากมายนะครับนักเรียนเข้าใจว่าเครื่องดนตรีใดก็ตามแต่ที่ให้เสียงออกมาโดยการดีดเขาเรียกว่าเครื่องดีดครับนี่คือจะเข้ครับ กระจับปีกีตาร์ฮาร์ปสีสันของเสียงเครื่องดนตรีครับ การกำเนิดเสียงของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีครับเครื่องสีเกิดจากการเสียดสีของวัตถุครับเช่นการเอาไม้มาเลื่อยทำให้เกิดเสียงจึงพัฒนาเป็นเครื่องดนตรีประเภทเครื่องสีขึ้นมานี่แหละครับในประเทศไทยดนตรีไทยเราก็จะมีซออู้ ซอด้วงแล้วก็ซอสามสายครับส่วนดนตรีสากลที่คุ้นชินกันดีก็คงจะเป็นไวโอลิน กับดับเบิลเบสนี่แหละครับดูตามรูปได้เลยนะครับสรุปนิดนึงนะครับเสียงดนตรีนะครับมีอยู่4ประเภทนะครับดนตรีไทย1ดีด 2สี 3ตี 4. เป่า หรือเรียกง่ายๆว่าตามอากัปกิริยาที่เราเล่นนะครับ เราใช้มือตีแล้วก็เรียกมันว่าเครื่องตีเราใช้ปากเป่าเราก็เรียกมันว่าเครื่องเป่าครับ เราใช้มือสีเราก็เรียกว่าเครื่องสีครับ เราใช้มือดีดก็เรียกว่าเครื่องดีดครับดีดสีตีเป่านี่คือลักษณะของดนตรีไทยนะครับแต่ถ้าดนตรีสากลก็อาจจะเพิ่มมาอีกสักหนึ่งประเภทนั่นเองนะครับแต่เอาไว้ เรียนในบทต่อไปนะครับ คุณลักษณะของเสียงครับอันดับแรกที่ครูจะนำเสนอครับ เสียงสูงและก็เสียงต่ำนักเรียนต้องรู้แน่นอนเลยครับเครื่องดนตรีก็เหมือนกันนะครับเครื่องดนตรีก็มีเสียงสูงเสียงต่ำเหมือนกันอย่างเช่นซอด้วงนี่สีมาเนี่ย ก็เป็นเสียงสูงขึ้นมาเครื่องดนตรีบางประเภทสีมาก็ ต่อไปเสียงดังกับเสียงเบาครับเสียงดังก็ทำให้มันดังๆครับเสียงดังเสียงตะโกนพวกนี้ครับเครื่องดนตรีก็เหมือนกับประเภทเสียงกลองที่ตีเข้าไปแล้วมันเสียงดังเกิดความ อึกทึกคึกโครมนะครับเกิดการตื่นเต้น หรือแม้กระทั่งเสียงเบาครับเสียงเป่าขลุ่ยเบาๆทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายสบายตีขิมเบาๆแตรง แตรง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  เราก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ต่อไปเสียงสั้นและก็เสียงยาวครับ นักเรียนคงเคยเห็นฉิ่งนะครับ ฉิ่งมันจะมี2เสียงใช่ไหมครับชิงฉับ ชิงฉับ ไอ้ตรงว่าชิงนี่แหละครับมันจะยาวมา ชิง ฉับพอฉับปั๊บ เสียงมันก็จะเป็นเสียงสั้นวันนี้เรามาเรียนรู้กันเรื่องง่ายๆนะครับเรื่องของสีสันของเสียงนะครับคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ สีสันของเสียงมนุษย์แบ่งเป็น2ประเภทครับก็คือเสียง พูด และก็เสียงขับร้องครับ สีสันของเครื่องดนตรีครับแบ่งเป็น4ประเภทได้แก่ ดีด สี ตี เป่าครับคุณลักษณะของเสียงดนตรีตอนนี้ให้รู้3อย่างครับ 1. สูง ต่ำ ดัง เบา สั้น ยาว เรื่องสีสันของเสียงคงจบกันลงเพียงเท่านี้นะครับคุณครูจะ เอาข้อสอบที่เป็น Google Form นะครับ ใส่ไว้ตรง description ของวิดีโอนี้นะครับนักเรียนก็เข้าไปทำหรือผู้ที่สนใจก็เข้าไปทำข้อสอบนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้คงพอเท่านี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ